ไอ้หนึ่งก็อยู่บ้านนี่ละไอ้หนึ่งก็อยู่พุ่นอยู่
อ่า
จริงไปจากพุ่นเอาเพิ่มไปจากพุ่น
เอองวดที่ผ่านมาที่ว่ามันเข้าหกหนึ่งหันบ่ที่ว่าฟัน
โอ้ยคือจำว่าได้
แม่
เออ
จำว่าได้เด้ที่ได้แต่ตัวเลข
สมุยจำได้ดี
เอ
ซื่อๆ
เออ
าที่ว่าห้องจนเสียงหลงพุ่น
เออ
เออ
โอ้ย
เสียงลงแล้ว
ฮะ
เออเมียนเมียนเออเออ
ฮะเป็นอะไร
สุกลงคันไถหน้าขึ้น
เออ
เออเออ
เออเออพอขนขึ้นจังว่าสัน
เออคือว่าจังสั้นเสียงหลงพุ่นเป็นไง
เออจำได้แล้วว่าจำได้ เออ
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 อ่ากะตีให้แล้ว
เออ
อ่า
หกสี่
ผู้ชายก็น้ำหาน้ำหกแล้ว
เออ อืม
เออ
ผู้ชายน้ำหาน้ำหก
อืม
อ่า
แล้ว
หก
เออฝันยังบ่บ่เคยคิด
เออหกหนึ่งสี่หกหนึ่งห้า
เนี่ย
เออหกหนึ่งสี่หกหนึ่งห้า
น
เ
เนี่ย
านงวดที่ผ่านมาพี่น้อง
ออ เออ
จำได้แล้วบาทเนี่ย
อ่า เป็นจังไดว่าซั่นพี่น้อง
เป็นจังไดค่อยได้ไปอยู่ลงใส่คันไถหน้า
คน
เออ
ใกล้กันคนบ่เรื่องบันกันบ่ได้ดอก
ไปฝันเกี่ยวเพิ่นตีแม่
เออ
เออ
เอาพอ
อืม
เพราะว่า จูงแขนลองจองจองไปเบิ่งหน้าว่าซั่นว่าไป
เออ
เออ
เบิ่ง
คือจังมาหน้านี่แหละติ
เออ มันก็แท้ก็ก็แท้มันอ่า ฝนมันซาลงมันบ่ล่ะ
อ่า
เออ
คู่คู่กลางนั่นสิบ่มีหญ้ามีแต่ข้าง
เออ
เออ
ๆบัดนี้มีกระท่อมมันยังอยู่จังซั่น
อ่า
จูงไปมาเบิ่งเพิ่งพี่ว่าซั่นว่า ไปก็เลยเอ้า ก็เลยว่า คือขึ้นยากกันนะ
เออ
เออ
ก็เลยว่าซั่นเนาะ เอาก็บ่ขัดขืนเฮาเนาะ
เออ
โอ้
เออ
คือคืออยากติ
เออก็ยู่ลงก็ล้มลงรอด
เออเป็นได้พ่อบัดนี้
เออ
ก็เท่านั้นแหละ
เออ
จับใส่เอาไหม
โอ
เออ
เอา
้
จับใส่นะจับจับใส่ของกันแล้วแล้วเนาะ
โอ
เออ
ก็แค่นั้นแล้วก็ปานนั้น
้ เอ้าคือว่าเออเอออยู่ซั่นน่ะ
เออว่าอยู่
คนบ่ฮู้เอ่อบ่คุ้นเคยกันไปฝันเกี่ยวเขาเจ้าที่ว่าหั่นที่พอ
เออ เออ
โอ้ฝันจังซี่เลย
อืม
เข้าอีหลีเนาะ
โอ
ก็เขาไม่ว่าล่ะ
้
เอา
ที่ว่าห้องเสียงหลงพุ่นพ่อ
แต่มัน เออ
ฮะ
ถ้าตีเลขสองตัวมันก็จะเข้า
เออ
สองตัวเนาะว่าแต่ว่านั้นตีแต่เลขสามตัวเนาะ
เออมันก็เลยไปเข้าหกหนึ่งซะ
อ่า
เออ
กะตีใส่หาหนึ่งหกหนึ่งอ่ะล่
อืม เออ
อ่า
ะ
หกหนึ่งสี่
ผู้ข่อยเออที่
อืม
โอ
ไปซื้อหยังไรโตก็ซื้อสี่หนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งก็ได้เงินจนตัว
เออไป้อ่างวดที่ผ่านมาผ่านมาเข้าหกหนึ่งตรงๆ
อืม
ข่อยเลยวาจั่งซี้
นะครับของพ่อกล
อืม
โอ
ครับอื้ม
เอาเข้าพี่น้องงวดที่ผ่านมา
ก็บัดนี้ก็เลยต่องวดบัดนี่
เออ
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 อืม ต่องวดก็ไป กับหมู่นั่นละ
อืม
เขาก็ส่งสิกดก้อนอยู่นะ
อ่า
เออ
ก็เลยถามเขาว่า ได้ได้เจ็ดหนึ่งให้เจ็ดสองอาจารย์บอกว่า
อืม
เอาได้จังไหน
อืมบัด
โอ้ถามอายุ
ถาม ถามอายุ
โอ้
โอ้
เออ
เอาคือมาโกงกับข่อยมักเนี่ยบัดนี้
ได้เจ็ดหนึ่งให้เจ็ดสองมาแล้วทั้งทั้งอายุทั้งนี้เลยว่ามันบ่แม่นว่าซั่นว่า
พี่
อืม
อืม
มันได้เจ็ดห้าแล้วว่าซั่นว่า
โอ
โอ้้
เจ็ดหาแล้ว
อืม
เออ
อืม
ก็เลยคิดว่า
อ่า
ไปนำกันอยู่บ่เศร้าคือเขาคือสิเกิดก่อนหลายปีแท้ว่าซั่นว่าในในใจแต่ว่าหังบ่ปากดอก
เออเออ
เออ
ก็ว่าเขาก็ว่าแค่นั้น
เออ โอ
ก็เลยเลี้ยว้เลยก็เลยเสด็จขึ้น
อ๋อ โอ
อ
นะ
้
นั่นล่ะก็ฝันนั่น
ไปเห็นหมู่
ืม
อืมเออ
เดียวกัน
น่ะ
อ่าก็เลยบ่เคยถามอายุจักเทีย
บ่บ่ถามจักเที่ย
เอ่อมื้อนั้นก็เลยจังไดคิดจังไดค่อยไป
อืม
อืม
ถามอายุเขาว่าเถอะ
เออ
อืม
นั่นล่ะ
โอ้พอคนก็ได้ว่า
อืม
อืม
อายุนี่ได้เจ็ดสิบเอ็ดให้เจ็ดสิบสอง
เออนั่นล่ะ
โอ
บัดนี้ไอ้หนึ่งอยู่ทางนี้เลยว่ามันบ่แม่นเจ็ดเจ็ดหาแล้วว่าซั่นว่า
้ โอ
โอ้โ
้
เจ็ดหาว่า
ธ
อืมแต่ว่าคำว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนี่คือพอคนเป็นคนเว้า
ซั่น แม่นถามเขา
อืมแต่เขาว่าบ่แม่น
บ่แม่น
โอ
ว่าได้เจ็ดหาแล้วว่าซั่นว่า
้ โอ้ได้เจ็ดสิบห้าแล้ว
แม่น
โอ
โอ้
อืม้
อืม
ไอ้หนึ่งก็อยู่บ้านนี่ล่ะไอ้หนึ่งก็อยู่พุ่นอยู่ว่าจริงไปจากพุ่นอำเภอประจักษ์
อ่า
โอ้
พุ่นไอ้หนึ่ง
หมู่เก่าบ่พอ
หมู่เคยหูจักกัน
แม่น มุเคย
อืม
อ
เหตุการณ์อย่างงานกันของจักกันล่ะ
ืมอืม
ไปเมี่ยงนอกเคย
อืม
หมู่กันได้ไหนว่า
ไปงานน้ำกันเออ
มาอายุหลายกว่ากันเถอะติ
<laughs>
โอ
<laughs> ใน้ใจนะ
อ่า
เออ
อืมในก็ฝันนั่นล่ะ
อืม
โอ
เออ
อื้ม
เออแต่ของกับบ่ปากบ่เว้า
แต่ว่าปากว่าบ่ดอก
คิดได้ซื้อห้วยคืออายุหลายแท้ว่าติ
เออ เออนั่นล่ะ
อืม
อืม
แต่ที่จริงแล้วเพิ่นอายุเท่าไหร่
นะ
แต่ที่จริงแล้วเพิ่นอายุเท่าไหร่พ่อ
เขาสิเกิดก้อนอยู่ปีหนึ่งนี่ล่ะอืมก็ห้มายอัน
โอ อ่าประมาณเจ็ดสิบสามนี่แหละว่าติ
อืม เออ
พ่อโกนเจ็ดสิบสองบ่
เจ็ดสิบเอ็ดเขาสิอยู่เจ็ดสิบสองนี่ล่ะเขาอืม
เจ็ดสิบเอ็ด โอ้เขาเขาเจ้าก็สิประมาณเจ็ดสิบสอง
อืม
เมียน
คิดในใจว่าเขาก้อนกับก้อนแค่ปีเดียว
ปีสองปีติ
เออนั่นล่ะ
โอ้บัดนี้เพิ่นว่าเจ็ดสิบห้าคือก้อนหลายแท้ว่าติ
อืม เออ
โอ
อื
้
ม
ไปนอนน้ำกันนั่น
ในเจ็ดในเจ็ดหาแล้วเจ็ดหาแล้วนั่นว่า
โอ้
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองมันบ่แม่น
อืม บ่แม่นเจ็ดหาว่าซั่น
เจ็ดสี่ห้ามันจังสิแม่นติ
เออ
โอ
อืม
เจ็ดหาว่าซั่นว่า
้ อ่า
อ่า
ปาโทษปาโทษพี่
อืม
แปลว่า
น้องเอ้ย
คิดบ่ว่าเขาเจ้ามาบอกเลข
เออ
มันก็บ่ได้คิดได้หยังดิ
อืม
อืม
ในความฝันกับว่าหมู่เดียวกัน
แต่ว่าบ่เคยคิดเห็นหน้าเขาจักเที่ย
เออ
มันฝันมื้อนั้นน่ะ
โอ
โอ้
ก็ห้มาย
บ่เคยคิดเห็นบ่เคยเว้าถึง
บ่เคยเว้าถึง
อืม
เออต่างคนต่างไปแล้วก็แล้ว
อืม แม่น
อืม
เมื่อนั้นเราไปฝันเห็นว่าติ
ฝันเห็น
โอ้ยเพิ่นมาบอกเลขแล้วเนาะ
อ่า
อืม
สิเป็นหยังตัวเดียว
อืม
เป็นเจ็ดหาตัว
เท่านั้น
ก็ยังว่าเจ็ด
เนาะ
อืม
เจ็ดสิบห้าแล้วว่าซั่นพี่น้อง
หาเออ
เออ
นั่นแหละ
โอ้เม็ดเดียวได้อต้น
เจ็ดหาแล้ว
เออ
เดี๋ยวกลับไปเนี่ยจักหน่อย
โอ้ยเจ็ดห้า
อืม
เลขอยู่น้ำ
ห้าเจ็ดเนาะ
บัดนี้ก็เลย
พ่อใหญ่โกนเด้อยัดถิ่มเด้อเจ็ด
อืม
อืม
สองเจ็ดหนึ่ง
เพราะยังมาสอบมากอ่ะ
เออเป็นไรพอ
ก็เลยไปวัด
อ่ะเป็นไรบาดนี่
ไปวัดบ้านเนี่ย
เออไปวัดก็เลยไปจุดธูป
โอ้โธ่
เออ
อืม
อืมไปขอเพิ่นอยู่วัดน่ะ
เออ
อ่า
อยู่ไปเข้าไปอยู่ในศาลาผู้เดียวน่ะเลยว่า
เออ
อืม
แล้วจุดธูปบอกเพิ่นเพิ่น
โอ้
อืม
ก็เลยให้เพิ่นก็เลยให้มาอันหกเก้าหนึ่ง
โอ้
โอ้โธ
หก
แค่นั้
่
เก้าหนึ่ง
นล่ะ
ขอเสียงท้ายเลย
อืม อืม
เออขอโชคลาภให้กับ เอฟ ซี
ก็
ขอให้
เออ เออ
อ่าอันนี้จุด
ก็ก็ขอให้
อืม
หรือว่าพ่อนี่หกเก้าหนึ่งนี่หรือว่า
ได้จุดแล้ว
แม่นจุด
โอ
จุดเอ้ง
โอ
จุดแล้วได้หกเก้าหนึ่ง
้
แม่น
ปาดโทษปาดโทษ
อืม
นั่นล่ะ
โอ
โอ้โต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 
หกเก้าหนึ่ง
้
อืมอืม
โอ้หลัง
ขอเนี่ยเด้อหลวงปู่หลวงตางวดนี้ดอก
อ่า
เออ
ระวังสี
อืม
โอ้หลังจากฝันได้เจ็ดสิบห้าน่ะ
ก่อนเออเออ เออนั่นเลยเลยไป เห็นธูป
อ่ะ
อ่า
ขอรอจังเลยไปขอเพิ่นก็
อืม
ก็ใส่มือยกขึ้นที่ห่วงสิ
โอ
อืม
ยกขึ้นแล้วก็ขอเพิ่นนะ
้ อ่า
อืม
ครับผม
แล้วก็เลยจุด
อ่า
พอจุดแล้วแล้วก็ ขอเพิ่นจุดแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็ออกมาข้างนอก
อืม
อ่า
มา เช่นว่าเขาเพิ่นสินะเพิ่นนั่งฉัน
โอ
อืม
อยู่ข้างนอก
้
อืม
อ่า
นั่นล่ะพอเพิ่นฉันเขาแล้วก็เลิกไปเบิ้ง
อ่าไปเบิ้งบาดนี้
อืม
เออ ก็ได้ได้แต่นั่นล่ะหกเก้าหนึ่งนั่นล่ะ
โอ้สามตัว
โธ่
อืมสามตัว
เลย อืม
ปาดโทษปาดโทษ
เอออันนั้นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองอันเจ็ดห้าจะเป็นล่างมั้ง
อ่า เฮ้
จักแล้ว
จังหวะ
เออ
เนาะ
เออ
ว่า
เออ
อืม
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 เนาะแม่
เอาวัดตรงนี้
อืม
อืม
เคยเห็นลอยขึ้นมาพอดี
ติดหาอยู่เด้
โอ้
ติดหาอยู่เด้
เพิ่นนั่งซื่อๆเลขร้อยขึ้น
อ่า
เออ
มาคนนี้อยู่วัดนี่
แต่ว่าเคยได้อยู่ในหันละได้หาหาหกกันนะร้อยเกินแล้วนะ
อ่า
เอ
เลขลอยขึ้น
เออก็อยู่
อ
งวดนั้น
ในศาลาล่ะว่า
เออ
อ่า
ว่ามันออกกันหาหกกันนะ
ครับผม
เออ
ว่ามันออกหลายแล้วก็ออกออกแล้วก็เลยบ่บ่ซื้อหลายนะ
อ่า อ่า
อืม
ก็เลยเอาซ้ำนั้น
เออ
ก็เลยสองหมื่นอยู่
เออ
อ่า
โอ
เมื่อนั้น้
อ่าเลขร้อยขึ้นมาได้ตั้งสองหมื่นนะ
อืม
เออบ่เคยเห็นจักเที่ยวสันว่า
ร้อยขึ้นตัวขาวจันพันเนาะ
อืม โอ้อืม
ขาวงาม
เออ
อ้าวเลขทูบว่าหกเก้าหนึ่ง
อืม
แม่นหก
อืม
เลขฝันเจ็ดห้า
เขา แม่น
อืม
เขียนเขียนพี่น้อง
ก็นั่นล่ะ
โอ้
ใจตรงวัดหมดละ
อืม อ่า
โอ้
อืม
ไอ้หกหกเก้าหนึ่งบาทพี่น้อง
อืม
จุดธูปโตเมืองเกิ้ง
เอาแนวทางพ่อกลนะพี่น้องเด้องวด
อืม
อืม
ว่าแข่งกาหาหนึ่งหกหนึ่ง
อืมสิซื้อเอาก็
อ่าหนึ่งหก
เสียง
กลับเอา
หกหนึ่ง
หลงเลยบ่
เออ
อ่า
ครับเอา
อุ้ยพ่อกลว่าสั่น
อืม
แม่นว่าพอเฮ้ยว่าแต่ไหนเกาะ
เออ เออ
ฮะ
เออ
เพิ่นว่าแต่
ว่าจะได้พวกคนว่าท่านว่า
เออโอ
เออ
เออ้ว่าจะละ
จับใส่แนวว่าติ
อืม
ว่าแล้วแล้วนะว่า
เต้
มันได้แล้วนะ
โอ
อืม
อืม้
ฝันจังสิเคยสามตัวแตกสมัยตะกี้เนาะพอเนาะ
นั่นล่ะ อืม พอไว้เลยว่าโอ้ เคยสามตัวแตกได้จังซี่ว่าท่านว่าคน
อืม
อืม
คนมาผู้เดียวคนนั้น
อืมเอางวดนี้กับบ่เนี่ยนี่พี่น้อง
อืมอืมมันก็บ่แน่คือกัน
มีสามตัวกับสองตัวเท่านั้น
อืม อืม
เออเออพ่อคนหัวดิ
อ่า
เออเออ
อืมเอา
เอา
เออ
ฟันธงเลยเออมีแค่นี้นะครับ
เอา
เอฟ ซี ครับผมอืมอืม
อืม
อธิษฐานขออยู่วัดเนาะพอเนาะ
อ่ะ เออ
เออ
เลขธูปตัวนี้เนาะ
นี่ล่ะ
ขอให้เอฟซีอืม
นี่ล่ะเลขธูปอ่ะ
อืม
อันนี้เราคุ้มกันนี่
อ่าเจ็ดสิบห้านะครับเนาะเพิ่นว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองบ่แม่นเด้
อืม
บ่แม่น
บ่แม่นเด้
เออ
บ่แม่นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองบ่แม่นเจ็ด
เออก็เลย เออ
อืม
ห้าแล้วว่าซั่น
เออ
อืม
ส่วนเลขธูปหก
อืมอืม
เก้าหนึ่ง
แม่น
อืมเอาครับผม
นั่นล่ะ
เอฟ ซี ครับผมอ่า
ครับเอา
อืม
อืมบ่มักก็
อ่า
บ่ต้องซื้อ
อ่า
อืม
อืม
แมนครับผม
มักจังค่อยจัด
เออ
อืม
อ่าเอา
ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะพ่อเนาะ
อืม
แม่นก็ให้พากันมันๆผู้ซื้อนำกันเลย
เออ
มันเออ
หมาได้แท้แล้วมาตามอยู่ไฮอยู่หน้าป่านนี้
เออ เออ
ได้แล้วก็เฮ็ดบุญ
อืม
เออ
เฮ็ดทาน
อืม
ครับผม
หาเพิ่นบอกถือ
นั่นล่ะ
ครับผมอ่ะ
อีกงวด
ขอบคุณ
โศกโศก
ไหม
แนวทางของพ่อคนครับผม
มันมานำดำด้วยครับผม